สวัสดีค่ะพี่น้องแม่นหยังเกาะ
สีสวย
สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่เก่าที่เดิม
สีงามบ่
สีสวยมาก
ต้องยะต้องจังซี่
ที่เก่าที่เดิมของเรา เดี๋ยวอันให้ห่มมันเลยไปก่อนที่อันหันหัวรถใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า ที่หันอันหน้ารถใหม่ ไก่ย่าง ย่างโดย กัดเขี้ยวกัดฟันย่าง <laughs> สลัดมือแล้วสลัดมืออีก ย่างโดยเชฟหน่อย ตั้งใจย่าง
ย่างใจเย็น ย่างใจร้อนบ่ได้ดอก
มันไหม
มันส่งกลิ่นหอมไปเขาเจ้าก็สิมาซื้อ
<laughs>
นี่ควันนี่ไก่ย่างจีนต้องควัน
เจ้าอย่ามาซื้อให้เขาเจ้าคิด <laughs> รำคาญ
มาด่าติ
เออ มึงย่างหยังกันนี่ <laughs> ย่านั่นเอาสองไม้
เยี่ยม
ขายอยู่หน้าวัดคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่มีตลาดนัดดอกจ้ะ วันนี้ไม่มีตลาดนัดแต่เราก็ขายไส้กรอกแล้วๆก็เลยมาขายอันไก่ต่อ พอแล้วอย่าเพิ่งเอาออกมาหลาย ย่างไก่ย่าง
บอกด่วนมันขายตำคุ้งอยู่
ไก่ย่างไก่ย่างย่า
เอาย่างไก่
จ้า ได้สั่งไว้เพิ่นก็สั่งไว้ย่างจนเด็กน้อยนักเรียนเลิกพุ่นละ เดี๋ยวเอาไว้ให้ดอก แมน
งามคักว่ะ
หากับข้าวให้เด็กหน่อย
งามคักว่ะมื้อนี้นะ
สวยเลย
ฝีมือขนาด บอกแค่ว่าเอาอันนั้น
เมื่อวานนี่แม่ลืม ไส้กรอกกินกับข้าวเราก็มี ไส้กรอกวุ้นเส้นเราขายไปแล้ว ขายซุอย่างแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็สิหาแนวมาขายอีก ไปเบิ่งเด้อ พี่น้องบ่เชื่อข้อย <laughs> ข้อยเป็นคนมักซอกลอกซอกแซกหาแนวนั้นแนวนี้มาขายดอกพี่น้อง แต่ว่าไก่ย่างนี่ตาหน่อยว่าจะขายแต่โดนแล้วเนาะ เราไปซื้อเตาซื้อนี่มาแต่โดนแล้ว ตั้งแต่ปีกายนี่บ่ฮือเขา แม่นบ่ เราไปซื้อเตาซื้อนี่มาแต่โดนแล้ว แต่ปีกายนี่ เราก็เลยบ่ได้ฤกษ์ได้ยามขายจักเทื่อ วันนี้คิดจั่งใดบ่ให้ข้อยลองขายแหน่เฒ่าซั่น ข้อยอยากขาย เอ้า อยากลองก็ลอง เดี๋ยวข้อยสิได้ไปรับเนเน่จักโมง ใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้ว เอาใบตองมาห่อนี่
ไก่ย่างค่ะ ย่างดีๆ ย่างหอมๆ พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ เพิ่นได้กลิ่นหอมเพิ่นก็ออกมาดอกเนาะพี่น้อง ได้กลิ่นหอมเพิ่นก็ออกมาซื้อ โอ้ย ย่างหลบอันนี้เด้นี่ ย่างหลบควัน
อู้ งามคักนี่ สุกกันเลยนี่
สุกแล้วเอาออกเลย เอาออกพักไว้ก่อน
เอา
เดี๋ยวข้อยสิอวยหัวรถใหม่ อวยให้ข้อยแหน่เฒ่า อวยหัวรถให้ข้อยแหน่ อวยรถให้ข้อยแหน่ เดี๋ยวเจ้าไปฮับนี่นี่ เอ้ย ตรงนี้รถให้ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปฮับนี่นี่ เดี๋ยวมันสิบ่นี่
กลับรถ <laughs> เมื่อกี้จอดรถหลบฮ่มหลบแดด เปลี่ยนมือย่างครับผม ย่างขึ้นไว้ครับ มือย่างของเราก็คือแพรวา เดี๋ยวตาหน่อยสิไปเก็บผ้า บ่ทันแล้วอยู่ เก็บผ้ากับลูกน้องอีก
ลูกน้องหรือลูกพี่
ลูกพี่ อันนี้ย่างแล้วพี่น้อง เอาไม้นั่นมาวางไว้นี่ ครับ ไม้ใหญ่ๆ เออ อันนี้ไว้ให้นี่ นี่ ไม้น้อย เฮ็ดพิเศษ ครับผม ไส้กรอกก็เหลืออยู่ บ่เป็นหยังครับผม หน้าคนย่าง หอมหวนรันจวนใจ ขายได้จักไม้ไป
ได้เยี่ยมสองไม้แล้ว
เออ เจ้ ได้เยี่ยมประเดิมให้
งา เราสิมาเอา เอาสั่งไว้สองไม้
คันซั่นก็เสียบขึ้นเด้อแม่
เออ
เดี๋ยวตาหน่อยไปเก็บผ้าก่อน เออ จังซั่นล่ะ
ต้องเสียบไกล
ๆ เออ เสียบไกลๆ นะ เดี๋ยวแพรว่าย่างถ่า เดี๋ยวตาหน่อยไปเก็บผ้าซอยอันนั้นก่อน นี่ ฮับมาจากโรงเรียนแล้วก็ไปอยู่นำเอื้อย อยู่บ้านนี่เด้อ ฮะแม่
ฮะ
อยู่บ้านนี่เด้อ
บ่ได้อยู่นาบ่
บ่ ไปก่อนครับผม
เข้ามาแล้วติ